ท่านผู้ชมครับเมืองพัทยาต้อนรับนักกีฬาจากเอเชียนเกม 2022 นะครับก็คือนักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทยที่ทำผลงานได้เกินความคาดหมาย คว้ากลับมา 3 เหรียญสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองพัทยาและประเทศไทยครับ ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนายพัฒนาบุญสวัสดิ์เลขาธิการสมาคมวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยนำนักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทยเดินทางมาสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตามที่สมาคมวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจวเกมที่ประเทศจีนระหว่างวันที่ 23 กันยายนถึง 8 ตุลาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าทีมนักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทยทำผลงานได้เกินความคาดหมายโดยในประเภทวินเซิร์ฟ RSX หญิงน้องดาวสิริพรแก้วดวงงามได้เหรียญทองส่วนประเภท RSX ชายโอ๊ตณัฐพงษ์โพธินพรัตน์ได้เหรียญเงินและน้องพลอยอธิชาหอมระรื่นนักกีฬาวัย 18 ปีได้เหรียญทองแดงในรุ่น IQ4 หญิงนะครับท่านนายกปรเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาได้ให้การต้อนรับคณะนักกีฬาพร้อมกล่าวว่านักกีฬาทั้งหมดก็ทำอย่างเต็มที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและเมืองพัทยาและยังสร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศอีกด้วย ส่วนเลขาธิการสมาคมวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่านักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทยสร้างผลงานเกินความคาดหมายโดยหลังจากนี้ก็จะไปฝึกซ้อมและแข่งขันต่อที่ฮ่องกงและที่ญี่ปุ่นเพื่อเตรียมความพร้อมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกต่อไปครับ